4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
มาสวัสดีกันเลยสวัสดีค่ะต้น
สวัสดีค่ะพี่นัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านเลย
สวัสดีค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับสั้นๆมาแนะนำกัน
ใช่แล้วเรื่องของการออกกำลังกายให้อายุยืนจริงๆตลอดสัปดาห์นี้หนูพูดถึงการออกกำลังกายหรือว่าเคล็ดลับทำให้อายุยืนนะคะ
ว่า เออ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นในโหมดของเรื่องของการออกกำลังกายแต่ว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยต้องออกกำลังกายแบบใช้พลังเยอะๆต้องไปวิ่งต้องไปแบบโอ้โหกระโดดอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อ่า ต้องเล่นกีฬาหนักๆไหม
ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของกีฬาที่เราน่าจะคุ้นหูกันดีก็คือไทเก๊กนะคะไทเก๊กเนี่ยเป็นกีฬาที่ได้รับการพัฒนาขึ้นในศตวรรษที่13อยู่ในประเทศจีนนะคะก็คือเขามีการผสมผสานระหว่างศิลปะการต่อสู้แล้วก็การออกกำลังกายสมาธิแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีผลดีค่ะโดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่ต้องรอสูงอายุก็ได้อายุน้อยๆก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันเพราะว่าช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาวได้นั่นเองนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะนะเพราะฉะนั้นเชิญชวนมาออกกำลังกายกัน
ใช่ค่ะ
นะคะและถ้าต้องการแบบอ่อนโยนแต่ทรงพลัง
ก็ไทเก๊กน่าจะเป็นทางเลือก
ต้องไทเก๊กเลย
อีกหนึ่งนอกจากโยคะค่ะ
นะ ค่ะ
ค่ะ
โอเควันนี้แนะนำเคล็ดลับแบบสั้นๆเลยนะ
<laughs> ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทางไลฟ์เลยนะคะ
ค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เวลาเหลืออีกนิดหนึ่งนะคะมีคุณ